สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกแปด นะครับ เรารับรถเข้าอีกหนึ่งคันนะครับ รอบเช้าเป็น jazz ge นะครับ ปี ศูนย์แปด นะครับ หน้าเลนเสื่อมสภาพแล้วนะครับ แตกลายงามหมดแล้ว อ่า ความสว่างไฟหน้าก็คือไม่เหลือเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับ ไฟอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะครับ อันนี้คือไฟต่ำ เดี๋ยวลองเปิดไฟสูงครับ อ่า ไฟต่ำนะครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวแถมไฟหรี่นะครับ แถมไฟวงแหวนให้ครบนะ พร้อมกับลูกค้าเปลี่ยนฝาครอบไฟหน้าด้วย เพราะว่าถ้าเราใส่ฝาครอบลักษณะนี้ไปกับไฟโปรเจคเตอร์เนี่ย โอกาสแยงตาก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าแสงมันผ่านได้ไม่ดี มันก็เปิดมามันก็จะกระจุกอยู่ตรงเนี้ยครับ เยอะๆนะครับ ทำดีๆทีเดียวก็ได้ส่วนลดไปด้วย โอเค เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จเราจะมาถ่ายให้ดูกันต่อนะครับ ถึงความสว่างที่แตกต่างกัน แล้วก็ความสวยงามนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปติดตั้งก่อนนะครับ อ่านะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไฟ Led รุ่น Raptor นะครับ รับประกันสินค้า สาม ปีครับผม นี่ฮะ หน้าเลนนะครับ ฝาครอบเราเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมมันเหลืองมา เดี๋ยวเรามาดูความสว่างครับ เทียบกับตอนมา นี่ครับ สว่างเต็มนะครับ พื้นที่ ระดับไฟมาตรฐานนะครับ ไฟสูงครับ ไฟต่ำครับ อ่า เรามาดูไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ก็ของแถมนะครับ เป็นตัวนี้ครับ ไฟหรี่ Led แล้วก็ชุดวงแหวน Led นะครับ รุ่น เจ็ด ดี Crystal นี่ครับ ของแท้ต้องสว่างสู้แดดแบบนี้นะครับ เส้นลายคมชัดนะครับ เออโอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจไฟหน้าดีๆแบบนี้นะครับ ก็ทักมาสอบถามได้ ที่บาสไฟซิ่งพนัสนิคมชลบุรีทุกช่องทางนะครับ สวัสดีครับ